นี้นะคะ,ะ,คะก็มีนะคะปลากระดูกหมูส้มนะคะสิงชอดกระดูกหมูส้มนะคะนี่นะคะแล้วก็แตงนะคะแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดไก่นะคะเปลือกแตงโมนะคะอันนี้เปลือกแตงโมนะคะ ข้าวสวยนะคะข้าวสวยกันร้อนนะคะแกงข้าวสวยนะมากินกระติบกันเลยจ้านะคะนี่เลยนะคะ อาหารต่างแดนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มากินข้าวกระติ่มกันนะคะวันนี้นะคะก็มีแกงนะคะแกงแตงโมนะคะแกงเปือกแตงโมนะคะแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดไก่เปือกแตงโมนะคะนี่นะคะแล้วก็กระดูกหมูนะคะที่ติ่มทำนะคะคือ หมูส้มนะคะกระดูกหมูส้มนะคะนี่เลยนะคะน่ากินไหมมากินด้วยกันเลยนะคะมาเลยค่ะนี่เนาะนี่นะคะลงมือเลยเนาะ ไม่มีฟักนะคะติบก็เลยเอาแตงโมนะคะปึกแตงโมมามาแกงเผ็ดเนาะแกงส้มไปแล้วนะคะผัดก็ผัดใส่ไข่ไปแล้วนะ,ะแกงเผ็ดเลยนะ <c oughs> อ,อร่อยนะคะมันเหมือนฟักอะค่ะเหมือนฟักเราอะฟักแปงเราะนะหมูส้มนะคะ หมูต้มก็อร่อยมีอะไรก็มาดัดแปลงกินเนาะแตงโมนี่กินได้หมดนะทุกอย่างนะกินหวานด้วยนะกินเปลือกด้วยนะกินนี่กินหมดเลยนะฟรีแตงโมมาลูกนึงกินนี่กินทั้ง หมดเลยนะคะทั้งเอาเปลือกทิ้งนะเปลือกมันแข็งกินไม่ได้ถ้าเปลือกกินได้กินก็กินแล้วมันหวานด้วยนะคะนี่อาหารเช้านะคะ ตอนเย็นไม่กินแล้วจะลดมุนป่าทุ้มก็อร่อยนะ กนแรกสิ่เนีก้กาทำปลาต้มแล้วอ่ะกระดูกมันจะไม่อ่อนนะแต่กระดูกม,มันอ่อนด้วยนะกินได้ด้วยกระดูกไม่ค่อยแข็ง ชีวิตนะคะไม่รู้จะหาหาอะไรจับนู่นจับนี่มาใส่เอานะคะปรุงปุงมันก็อร่อยเองนะ,ะอยู่เมืองไทยอะ่ะมีอะไรให้กินเยอะนะ,ะผักหญ้าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ที่นี่อ่ะกิออะไรก็แพงแพงไปหมดเลย ขาดูไก่มา,มามามากินกับติ่มเม่เพื่อนติ่มหน่อยนะคะกินคนเดียวนะคะไม่อร่อยนะคะกินหลายๆคนจะน่าจะอร่อยนะอร่อยมากนะ หมูส้มติดมนึกว่าจะไม่เป็นตะกินนะคะหมูส้มนะคะก็กลับเป็นกลับอร่อยอีกเนี้ยไม่หลายวันนะคะก็เลยเปรี้ยวนิดนึงนะคะแต่อร่อยอ่ะหมูส้มติ๋มจะทำครั้งแรกเหมือนกัน เรากินข้าวเสร็จเราก็มีพลังนะคะมีพลังไปนั่งไลฟ์เนาะนั่งไลฟ์นั่งพูดสามชั่วโมงนะเวลาเราต้องกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็ไปนั่งไลฟ์ถ้าเรากินไลฟ์แล้วก็มากินอะ่ะรู้สึกว่ามันหิวโซมแบบหิวมากๆอะ่ะติมก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะก็เลยกินกินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อนแล้วก็ไปนั่งไลฟ์นะคะ เวลา,เาลงจากเวทีอ่ะมันจะไม่หิวมากบางทีนี่หิวจนสั่นเลยนะติ่มนะมันรู้เพื่อนๆเคยเป็นหรือเปล่านะคะ ลองแกงดูนะคะอร่อยจริงๆนะคะเปลือแกแตงโมเนี่ยแกงเผ็ดนะคะแกงส้มด้วยนะแล้วผัดแต่ไข่ก็อร่อยนะคะอร่อยเหมือนกันเลยนะคะม <c oughs> ันเหมือนฟักเลยนะคะฟักแป้งเราอะ

ส้มไม่ค่อยกินเลยกินแต่แกงแกงมันอร่อยอะ่ะชิมหมูส้มเลยอะ่ะหมูส้มน้อยใจ ด้วยกันนะอร่อยมากๆเลยนะคะก็คลิปนี้ติ๋มเสร็จแล้วนะคะกินข้าวโชว์เนาะกินอาหารโชว์นะคะกินแกงส้มเอแกงเผ็ดแตงโมนะคะ เปลือกแตงโมแล้วก็หมูส้มที่ติ่มทําเองนะคะแล้วข้าวติ่มก็หมดแล้วนะคะกินหมดเลยนะคะข้าวาไม่มีเหลือเลยนะคะสักเม็ดเลยก <c oughs> ็ขอขอบคุณเพื่อน <c oughs> ๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปติ่มนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติ่มด้วยนะคะ <c oughs> เป็นกําลังใจให้ติ่มด้วยนะคะบ <c oughs> ๊ายบายสวัสดีค่ะ